คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับคือในการทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่เนี่ยผมว่า ทำเลที่ตั้งเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญมากๆนะครับ คือผมก่อนที่จะทำธุรกิจประเภทนี้ พยายามนะตระเวนหานะฮะทำเลในการที่จะเปิดร้านนะครับอย่างแรกเลยนะฮะอันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวจริงๆคือ ที่จอดรถนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย คนเรานะฮะโดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีรถยนต์นะฮะ เป็นส่วนตัวนะครับการเดินทางก็จะค่อนข้างที่จะ สะดวกแล้วก็จะใช้รถยนต์ซะส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยหน้าร้านของคุณเนี่ยหรือว่าบริเวณใกล้ๆร้านต้องมีพื้นที่ในการจอดรถให้กับลูกค้านะฮะและที่สำคัญเนี่ยร้านนวดเนี่ยจะต้องใช้เวลานะฮะในการที่จะจอดรถตรงนั้นอย่างน้อย1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะฮะเป็นอย่างต่ำดังนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรเวลาคุณเลือกนะฮะทำเลนะฮะอาคารพาณิชย์หรือว่า ลักษณะของสถานที่เนี่ยคุณจะต้อง มีที่จอดรถให้กับลูกค้านะครับไม่งั้นเนี่ยคุณจะเสียโอกาสจริงๆ